วัตถุประสงค์ของผรทมันยังยึดมั่นอยู่ในอุดมการณ์นะครับ เราเข้าป่าเราต้องการในสิ่งนี้ สิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยและความเป็นธรรม
อืม
อยู่ตรงนี้ที่รัฐบาลที่ผ่านมามันให้เราไม่ได้
อืม
เราต้องการตรงนี้แล้วเราจะไปขัดกับรัฐบาลที่เขาจะสร้างประชาธิปไตยให้กับเราเนี่ยมันจะดีเหรอ
เออ
ใช่ไหมครับ
อืม
มันตรงนี้แหละที่พี่น้องเรายังไม่เข้าใจบางส่วนแต่บางคนก็เข้าใจแล้วบางคนก็เห็นแก่เงินก็ไป
อืม อืม
นะครับ
ก็คือนโยบายนะครับนะนโยบาย 66/23 ก็คือให้วางปืนครับ
ครับผม
แต่ไม่ให้ทิ้งอุดมการณ์
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็มาร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
ครับผม
อืม
แต่คนพวกนี้โดยเฉพาะกลุ่มอมาตยาประชาธิปไตยนะครับหักหลังพวกเราครับไม่ยอมสร้างประชาธิปไตย
ครับผม
ชัดเจนไหมครับ
ครับชัดเจนครับ
แต่ผมก็ดีใจนะครับที่ แต่วันนี้ที่ผมได้ยินจากปากนะครับนะนัก
นะ
ครับผม
สู้เพื่ออุดมการณ์ ใน สมรภูมินะครับสนามรบมาก่อน
คุณสหาย
ครับผม
ยังยืนหยัดยืนยันอยู่นะครับผมดีใจ
คุณพี่ บุญยงใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมปันบรรยงครับ
สหายผจญ
อืมนะชัดเจนนะคะคุณลุงเนาะ
ครับ ชัดเจนชัดเจน
โอ้ โหเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ได้ยินแล้วก็ได้ฟังก็คือว่ามีอุดมการณ์
อืม
มีอุดมการณ์ครับ
อืม
เราเข้าป่าเพราะต้องการสิทธิเสรีภาพและความเป็นธรรม
อืม
มาตอนนี้รัฐบาลที่แล้วไม่ได้ให้
อืม
รัฐบาลนี้เขากำลังจะให้มาต่อต้านเขาทำไม
อืม
ก็ถูกต้องครับและที่สำคัญคือกลุ่มที่มาเนี่ย สหายผจญว่าเขาถูกหลอกมาใช่ไหม
ครับผม ครับถูกหลอกครับเพราะว่า
ถูกหลอกชัดนะ
ครับผมเพราะว่าหลังจากเขามาขอนแก่นแล้วก็ไปอุดรพอเขากลับไปแล้วเขาจะมาคุยผมนะครับ
อืม
เขามาคุยผมว่าไปผิดแล้ว
อืม
ที่จริงแล้วเราจะไปในนามผรทไปในกลุ่มเสื้อแดงแต่มันไม่ใช่เป็นเสื้อเหลืองเสียแล้ว ครับ
คือมีการปรึกษาหารือและชักชวนกันด้วย
ครับผม
อืม
และแสดงว่าที่มาเนี่ยมาเพื่อหวังอามิสสินจ้างหวังเงิน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
กลายเป็นกลุ่มเสื้อเหลืองไปเนาะ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง